สวัสดีครับผมต้นจีรศักดิ์ครับช่วงนี้นะครับผมมากับนี่เจ้ายักษ์ใหญ่เลยคันนี้เป็นกระบะ GWM นะฮะชื่อเขายี่ห้อเนี่ยคือ POER รุ่น SAHAR ครับคันนี้คือกระบะต้นแบบนะฮะที่เอาแท้งห้าร้อยเนี่ยมาตัดท้ายนะฮะตัดแวนออกแล้วเอาลูกกระบะนะฮะใส่ท้ายเข้าไปนั้นความยิ่งใหญ่ความอลังการของเขาเนี่ยถือว่าทรงเนี่ยโอเคเลยนะครับและที่สำคัญคันเนี่ย Made in Thailand นะครับประกอบแล้วก็ผลิตที่จังหวัดระยองนั้นประกอบที่ระยองนี่แปลว่าอะไรเครื่องยนต์ดีเซลใหม่นะฮะขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับโหถือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าเนี่ยฮะแรงบิดก็เยอะนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะประหยัดน้ำมัน ไม่มีใครเชื่อว่าน้ำหนักขนาดนี้สองตันครึ่งเนี่ยประหยัด สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรหนึ่งถังนะฮะคันนี้เจ็ดสิบแปด ลิตรวิ่งได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลทุกๆสภาวะเลยนะต้องใช้คำนี้นะไม่ได้บอกว่าวิ่งทางไกลแล้วมันจะประหยัดหรือวิ่งในเมืองมันจะกินน้ำมันคันนี้ประหยัดน้ำมันมากเป็นโน้ตฮาวใหม่เทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็ผลิตที่ระยองเนี่ยไม่ได้ขายแต่ที่ระยองบ้านเรานะครับส่งออกไปขายที่ออสเตรเลียด้วยนะครับฐานการผลิตรถพวงมาลัยขวาของกระบะ GWM เนี่ยอยู่ที่เมืองไทยครับนั้นรูปร่างหน้าตานะฮะจากพี่เขาที่เป็นแดงห้าร้อยนะครับนี่ครับไฟนี่นะฮะเป็น แอล อี ดี แบบ full เลยนะครับฝากระโปรงเนี่ยถือว่าใหญ่ยาวนะครับใหญ่ยาวก็แปลว่าระบบ safety เนี่ยป้องกันเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ซุ้มล้อนี่มีขนาดใหญ่นะครับยางเนี่ยให้มาขนาดขอบสิบแปดมาตรฐานครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปดเหมือนกับรถรถตลาดนะฮะรถกระบะเมืองไทยทั่วไปนะครับแล้วน็อตล้อเนี่ยนะฮะขนาดหกรูนะฮะคันนี้มีดิสเบรกหน้าหลังนะนะครับน็อตล้อนี่สามารถที่จะสลับล้อแม็กได้ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะมองเห็นนี่คือกล้องรอบคัน ประตูเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับบันไดเนี่ยขึ้นรูปมาสวยงามแล้วก็มีโลโก้ของ POER แนบมาด้วย ที่สำคัญคันนี้เงียบจริงๆนี่ฮะสังเกตเวลาผมเปิดประตูปุ๊บเนี่ยฮะให้ดูกระจกเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือรถยุโรปเป๊ะเลยนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ Mercedes-Benz นี่ Audi นี่ทรงแบบนี้เลยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะฮะผมให้ดูนี่ฮะโครงกระดูกงูเนี่ยฮะกล้องก็เข้ามาดูด้านนี้นะโครงกระดูกงูเนี่ยฮะอันนี้ก็ถือว่าเนียบมากเสียงในรถเนี่ยเงียบจริงๆ เงียบจริงๆนะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับทางด้านหลัง เหมือนกัน เหมือนกันนะฮะ จุดเล็กๆน้อยๆนะฮะ GWM ไม่ได้มองข้ามเลยครับนี่ผมอยากอวดว่านี่คือที่เก็บร่มนะฮะคุณผู้หญิงเนี่ยฮะเวลาขึ้นรถลงรถเนี่ยเรากำลังคิดว่าร่มของเราเนี่ยกางร่มกันฝนกันแดดเนี่ยจะเก็บไว้ตรงไหนนี่ฮะเขาดีไซน์เอาไว้โดยเฉพาะเลยแล้วมีรัดแน่นด้วยนะปิดเปิดได้ด้วยนะครับ มือจับเสา A เสา B เนี่ยพร้อมนี่อยากให้ดูเบาะ เบาะเนี่ยปรับเอนได้เดี๋ยวมาให้ดู คันนี้เนี่ยนะฮะถ้าซื้อให้คุณผู้หญิงนะอยู่กับที่บ้านนะเนี่ยปรับเอนนะนี่ นี่ครับเลื่อนได้เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ย จะไปหาที่ไหนได้ที่มันนั่งสบายขนาดนี้เนี่ยพับเอนพับหลังไปเราก็เอนได้แบบพนักพิงท้ายทอยเราเดี๋ยววางพอดีที่วางแขนพร้อมแก้วน้ำเขาให้มาเยอะนี่ นี่ให้มาเยอะให้มาเยอะทีเดียว มาถึงด้านท้าย กระบะเนี่ยฮะมีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็จุได้ดีจุได้ดีแล้วก็มีไฟส่องหลังได้ด้วยนะ วิธีเปิดฝาท้ายก็ไม่เหมือนคนอื่น นะครับนี่ฮะ จิ้มนิ้วเข้าไปเนี่ยฮะตรงกลางโลโก้เลยนะ นี่ฮะคือการเปิดกระบะง่ายสุดพอกระบะเปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะ การใช้งาน ง่ายซึ่งรถเดี๋ยวนี้นะฮะนี่ เขามีช็อคอัพมาให้ด้วยนั่นแปลว่ามันจะหน่วงไม่ได้เปิดตึ้งตั้งเลยนะครับแล้วเวลาปิดเนี่ยก็ใช้แรงแบบเบาๆเนี่ยฮะ เบามากเพราะมีช็อคอัพช่วยนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ตัวกันชนท้ายเนี่ยถือว่าลงตัวนี่กล้องรอบคัน เขาคือเจ้า POER SAHAR แบบ โฟร์ wheel drive ในตลาดนะฮะมีขายสามรุ่นนะครับมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อมีรุ่นล่างรุ่นบนแล้วคันนี้เป็นรุ่น โฟร์ wheel นะครับรุ่น โฟร์ wheel drive เดี๋ยวผมอวดเรื่องเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี Made in Thailand นี่ก่อนเป็นเครื่องยนต์ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับนี่ฮะเพจตรงนี้นะฮะเป็นความภูมิใจของคนไทย นะฮะคนไทยก็มีส่วนร่วมในการออกแบบดีไซน์นะฮะแล้วก็อะไหล่ part โดยส่วนใหญ่นะฮะโดยส่วนใหญ่ Made in Thailand นี่ไปดูเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลกันคันนี้นะฮะมาพร้อมความแรงความประหยัด นี่ โช้คอัพเนี่ยมีให้พร้อมเลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าครับเบรกไฟฟ้าก็แปลว่าไม่มีหม้อลมเขามี actuator นะฮะตัวควบคุมระบบเบรกนะฮะแล้วก็เติมเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องต้องเปิดตรงนี้เติมตรงนี้นะฮะสิ่งที่ปิดเนี่ยนะฮะแปลว่าอะไรเราไม่ต้องไปดูแลเรื่องหม้อน้ำเราไปดูเรื่องพักน้ำสำรองหน้าที่ของคนขับเนี่ยดูเรื่องน้ำฉีดกระจกก็พอนะครับที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของศูนย์บริการเขาก็เข้าเช็คทุกหมื่นกิโลนะครับ part ที่สำคัญอย่างเช่นแบตนี่นะฮะวาต้าเนี่ยแบรนด์เยอรมัน ถ้ามองจากด้านนี้นะครับกล่องเนี่ยบอสนะครับนี่ก็เยอรมันเนื่องจากอะไรในประเทศจีนนะฮะรถเยอรมัน Mercedes-Benz Volkswagen เนี่ยมียอดจำหน่ายสูงสุดในเมืองจีนนั้นโรงงานของเยอรมันนะฮะไปตั้งอยู่ที่จีนเยอะมากนะฮะ GWM ก็มองว่าจีนกับพันธมิตรเยอรมันเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาก็เลยเอา part ของรถยุโรปเยอรมันมาไว้ในคันนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับด้วยกันครับเราไปดูว่าอัตราการเร่งระบบเบรกช่วงล่างนุ่มสบายนะพวงมาลัยไฟฟ้าเบรกไฟฟ้าเราจะได้สัมผัสอะไรกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ ครับเรามาทดลองขับด้วยกันครับของเจ้า GWM นะฮะ POER SAHAR นะครับพอเปิดประตูเข้ามาทดลองขับปุ๊บนะฮะโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว้าวเลย ภายในเนี่ยเงียบกริบเลยฮะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าแรงบิดสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเมตรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าให้แรงบิดเพียงพอต่อการใช้งานนะครับดูหน้าปัดดูหน้าจอดูเนี่ย เนี่ยโอ้โหยังก็เอาโน้ตบุ๊กมาเลยฮะนี่ สิบสี่จุดหก นิ้วเลยนะครับนั้นความเป็นพรีเมียมของพี่เขาแท้งห้าร้อยมีอย่างไรนะครับของเจ้ากระบะ POER นี่นะฮะก็มีมาให้หมดเลยนะครับความประทับใจคือภายในเนี่ยหรูหรากว้างกว้างมากนะครับโดยเฉพาะที่นั่งของตอนหลังเนี่ยฮะเบาะอย่างที่บอกสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับเป็นจุดเด่นของเจ้า POER SAHAR เลยเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังเกียร์ออโต้เก้าสปีดนะฮะถือว่าขับนิ่งนุ่มสบายนะฮะในภาพอย่างทางด่วนนะครับอย่างทางด่วนของตลิ่งชันเข้ามาที่ตรง หมอชิดนี่นะฮะเส้นใหม่นี่นะฮะถือว่าอัตราการเร่งเนี่ยได้เลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะความเร็วสูงสุดที่ที่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของฐานล้อที่ยาวมากล้อหน้ากับล้อหลังนะฮะยาวกันสามเมตรสามสิบห้าเซนนะฮะถือว่ายาวสุดในบรรดารถกระบะในเมืองไทยนะครับแล้วก็ส่งผลให้การทรงตัวเนี่ยดีนะฮะนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ได้เด้งไม่ได้อะไรเลยแม้ว่าเป็นรถที่เป็นกระบะเปล่า นะครับแต่มีน้ำหนักมากดท้ายเนี่ยก็จะนุ่มไปมากกว่านี้อันนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งของความนิ่งสบายนะครับระบบเบรกนะฮะคันนี้เป็นระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับจานเบรกด้านหน้าเนี่ยใหญ่มากนะฮะเรียกว่าสามร้อยหกสิบมิลใหญ่สุดในวงการรถตลาดเลยนะครับถ้าสามร้อยห้าสิบมิลเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวเจ้านิสสันเทอร่าสามร้อยสี่สิบมิลเนี่ยเป็น Ford Raptor คันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะใหญ่กว่าทั้งหมดเลยแต่อย่างที่บอกนะฮะคนที่ชมอยู่ก็ยังบอกว่ารถจีนเนี่ยศูนย์บริการเป็นยังไงผมบอกวันนี้เยอะนะครับความมั่นใจอะไหล่เป็นยังไงนะครับความมั่นใจของอะไหล่คือคันนี้ made in จังหวัดระยองนะครับโรงงานที่จังหวัดระยองนะฮะแล้วก็ลายการผลิตเนี่ยประกอบโดยฝีมือของคนไทย ฉะนั้นเรื่องของอะไหล่นะครับเวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยเราเห็นคอมแอร์ซันเดน เราเห็นหม้อน้ำของเดนโซ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไหล่ที่ made in Thailand นะครับยางเป็นของ Goodyear ก็ made in Thailand นะครับนั้นพอรถที่ made in Thailand เนี่ยเรื่องอะไหล่เนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งสินค้ากับเรื่องราคาเมื่อเปรียบเทียบในตลาดแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux หรือว่า Isuzu D-Max นะครับก็มียอดขายที่ที่เยอะมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็คู่ที่สองไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Triton กับ Ford Ranger นะครับอันนี้ก็มียอดขายที่พอสมควรนะครับสี่เจ้าเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มของตลาดนะครับของคันนี้เนี่ยก็ต้องไปดูซิว่า Mazda บี ที เอส สิบ ขายเท่าไหร่นะฮะของ POER SAHAR สู้ Mazda ไหวไหม สู้นิสสันนาวาร่าไหวไหมนะฮะก็เป็น tier สามถือว่าเป็นกลุ่มสามแต่ด้วยตัวรถเนี่ยนะฮะถ้าไม่นับแบรนด์กับศูนย์แบรนด์ที่เป็นจีนมาใหม่ศูนย์บริการที่ยังไม่ได้เยอะเท่าเพื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบแล้วนะครับแต่ถ้าคิดว่าตัดสินใจใช้รถไปแบบห้าปีสิบปีใช้กันยาวเลยนะครับหรือว่าหรือว่าอาจจะใช้ยันลูกบวชนะฮะคันนี้ก็ตอบโจทย์ไม่ผิดหวังเลยครับเพราะว่าในความกว้างสบายแล้วก็ในความทันสมัยเนี่ยผมใช้คำว่ายากเกินกว่าที่รถตลาดจะตามทันครับ